สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วงสงกรานต์ หกเจ็ด สิบสาม เมษายน ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ในแง่มุมของการงานเงินความรัก ตัวเลขโชคและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังได้เลยนะครับ เรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของ ตัวตนชาวปลาว่ายทวนน้ำนั้นดวงคุณมักอยู่ในช่วงขาขึ้น ทำอะไรเป็นดีไปสมดบุญกุศลเก่าๆหนุนนำ ทำให้สิ่งที่คุณคิดไว้วางแผนไว้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนั่นเอง ในมุมถัดไปเป็นเรื่องของภาวะจิตใจของชาวมีนนั้น คุณมีจิตใจที่มีความเป็นระเบียบมีแบบแผนอยู่ในใจ คบกับคนอื่นง่ายๆเชื่อถือโชคลางไว้ใจเชื่อใจ คนรอบข้างเป็นอย่างดีและคุณมักจะโชคดีที่มักจะเจอคนดีๆรอบข้างอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยมักจะมีคนที่ดีๆรอบข้างคอยช่วยเหลือคุณตลอดเวลาอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของชาวมีนสิ่งดีๆของชาวมีนก็คือการที่คุณมีเมตตากรุณา การที่คุณมีใจอบอ้อมอารีต่อคนรอบข้าง การที่คุณรักแม่ของคุณผูกพันกับแม่ของคุณและผูกพันกับมรดกของคุณ ด้วยความโชคดีแบบนี้และคุณทำบุญมาดีคุณมักจะมีมรดก หลักฐานบางช่องที่มันแน่นหนามั่นคงนะครับฉะนั้นเมื่อคุณเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมักจะมีที่พึ่งยามยากเสมอนะครับที่พึ่งของคุณอาจจะเป็นญาติโกโหติกาของคุณที่มีความพร้อมฐานะทางเงินมากกว่าคุณนะครับและสามารถยื่นมือเข้ามาช่วยคุณได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชาวมีนมักจะทำบุญมาดีนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินกันบ้าง ในเรื่องของเงินสดในมือของคุณนั้นนะครับเงินสดในมือของคุณมักจะหมดเปลืองไปกับเรื่องของการลงทุนเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่เพื่อสร้างรากฐานที่ดีต่อยอดสู่อนาคตอันดีของคุณนั่นเอง ซึ่งเงินลงทุนส่วนใหญ่ที่คุณลงไปเนี่ยไม่ใช่เพิ่งจะลงทุนตอนนี้นะครับคุณลงทุนไปแล้วในอดีตก่อนหน้านี้ และช่วงนี้นะครับถือว่า รากฐานที่คุณวางไว้เนี่ยกำลังเติบโตและเกิดความแข็งแกร่งนะครับคุณอยู่ในช่วงที่ได้ดอกได้ผลเรียกได้ว่าคุณเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างสบายๆเนี่ยอีกตัวนั่นเอง ส่วนเรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับเรียกได้ว่าไร้ปัญหาสำหรับคุณ เพราะว่าคุณมีฐานการเงินที่แข็งแกร่งนะครับคุณสามารถมีเงินหมุนเวียนได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับเงินหมุนเวียนของคุณไม่ติดไม่ขัดนั่นเอง แล้วการเงินในความคาดหวังในความปรารถนาของชาวราศีมีนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ความไม่สมหวังทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหรือที่คุณยังทำไม่สำเร็จเนี่ยให้มันเกิดความสำเร็จโดยเร็ว ซึ่งมันจะทำให้ธุรกิจของคุณของครอบครัวคุณขององค์กรของคุณมีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้นั่นเองซึ่งคุณเชื่อมั่นลึกๆว่าคุณทำได้อย่างแน่นอนแม้จะช้าหน่อยก็ตามที มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานกันบ้าง การงานของคุณคุณมักจะไม่ใช่เป็นคนออกหน้าคุณมักจะเป็นประเภทแบบอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จซะมากกว่า ซึ่งคนที่ออกหน้ามักจะเป็นแฟนของคุณหรือหุ้นส่วนทางการค้าของคุณเป็นสำคัญ ซึ่งถ้าถามว่างานคุณหนักไหมคำตอบก็คืองานไม่หนัก ที่งานไม่หนักเพราะว่าชาวราศีมีนนั้นวางรากฐานเรื่องของการงานมาเป็นอย่างดีแล้วนั่นเอง คุณก็แค่มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยเพื่อให้ระบบมันรันต่อไปต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และคุณก็โกยกำไรโกยความสำเร็จจากการงานนั้นนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวลัคนาและราศีมีนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้การงานของคุณมีความหรูหราอู้ฟู่และประสบความสำเร็จด้วยดีตลอดไปตลอดกาลนานเท่านานนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาและราศีมีน ความรักของพวกคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็เพราะว่าพวกคุณนั้น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน และมีการ take care ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี อีกทั้งพวกคุณนั้นนะครับหากมีความทุกข์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะแบ่งปันและให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยตลอด และคุณก็มีเทคนิควิธีการนะครับทำให้บรรยากาศรอบข้างเนี่ย มันเย็นลงมันสงบลง และมันรู้สึกอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อช่วยปลอบประโลมให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีวันดีคืน และขจัดความทุกข์ของคุณแฟนของคุณ ได้อยู่หมัดนั่นเอง อีกทั้งพวกคุณก็มักจะร่วมกันสร้างฐานะจนมั่นคง ทรัพย์สินเงินทองของมีค่ามากมาย มันจึงทำให้ความรักของพวกคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับ ที่ชาวมีนต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากให้ความรักของพวกคุณ ปลอดความคิดลบ ปลอดการด่าทอซึ่งกันและกัน และมีแต่ความปรารถนาดีซึ่งกันและกันตลอดไปอีกด้วย รวมถึงคุณอยากให้คุณแฟนคุณและตัวคุณร่วมสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ สืบต่อไป และเจริญรุ่งเรืองต่อไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ดูในมุมถัดไปภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาวมีนว่า เป็นพวกที่มีมานะบากบั่นอย่างสูงนะครับ ที่สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ แม้มีปัญหาถาโถมเข้ามามากมาย แต่พวกคุณชาวมีนก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้และท้อถอย ตัวคุณและครอบครัวของคุณต่างช่วยกันฝ่าฟัน บากบั่น ภาคเพียร จนหน้าที่การงานต่างๆ มีความมั่นคงอย่างสูงนั่นเอง เรียกได้ว่าพวกเขาทึ่งในหัวใจที่แข็งแกร่งของชาวมีนประมาณนี้ มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวมีน ชาวมีนมีดีที่ว่าเมื่อคุณเจอปัญหาที่มัน หนักอกหนักใจขนาดไหนก็ตามทีเนี่ย หรือคุณมีความท้อแท้อ่อนแอทางด้านร่างกายขนาดไหนเนี่ย หรือมีคนอิจฉาริษยาคุณขนาดไหนก็ตามทีเนี่ยแต่คุณก็สามารถฮึดสู้ขึ้นมา และใช้เสน่ห์ส่วนตัว รวมถึงหัวใจที่แข็งแกร่ง และพรรคพวกที่มี รวมถึงศีลธรรมอันดีบุญกุศลที่คุณเคยทำมาเนี่ย รอดพ้นจากวิกฤตไปได้ทุกครั้งอีกด้วยและสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวคุณเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งนี้นะครับมันจะทำให้ชาวมีนมีหัวใจที่แข็งแกร่งและรอดปลอดภัยรวมถึงสามารถที่จะสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นอย่างที่คุณต้องการได้นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคดาวเด่นๆสำหรับชาวลัคนาและราศีมีนในช่วงเวลานี้ก็คือเลขเจ็ดเลขหนึ่งและเลขสี่นะครับ มาดูในมุมถัดไปเรื่องของปัญหาและแนวทางแก้ไข สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับชาวราศีมีนก็คือ บางครั้งคุณอาจจะเข้าลักษณะเพ้อฝันมากจนเกินไปหรือ เชื่อถือโชคลางมากจนเกินเหตุ และคิดคำนึงแต่เรื่องอนาคตมากจนเกินไป จนอาจจะเผลอลืมไปว่าอนาคตมันยังเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในณตอนนี้ ฉะนั้นถ้าจะให้ดีควรเปลี่ยนแปลงความคิดสมัยนะครับให้ยึดในปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าอนาคตจะดีก็ต่อเมื่อปัจจุบันที่คุณอยู่นั้นคุณได้ทำดีสุดแล้วและพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนั่นเองอนาคตดีๆก็จะตามมาอีกด้วย ในมุมถัดไปของชาวมีนเรื่องของจิตใต้สำนึก ในช่วงนี้จิตใต้สำนึกของชาวมีนมักจะพะวงอยู่สองเรื่องก็คือ ผลประโยชน์ที่คุณรู้สึกว่ามันยังคาราคาซังมันยังแก้ไขปัญหาไม่ได้สักที ซึ่งเป็นผลอันเกี่ยวเนื่องกับตัวแทนจำหน่ายผู้ทำการแทนคุณหรือกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเนี่ย คุณรู้สึกยังไม่สบายใจนะครับเมื่อคุณยังไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้คุณอยากให้สิ่งที่มันค้างคาในใจของคุณนั้นสำเร็จโดยเร็วที่สุดนั่นเอง และในอีกด้านหนึ่งของหัวใจคุณนั้น คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด คุณต้องการชื่อเสียงที่มันมากกว่านี้ คุณอยากให้คนรักของคุณคุณแฟนของคุณ ทำให้ครอบครัวของคุณมีชื่อเสียง และมีความมั่นคงแก่วงตระกูลมากกว่านี้อีกด้วยทั้งทั้งที่ตอนนี้ของคุณก็อาจจะดีอยู่แล้วแต่คุณต้องการมากกว่านี้นั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วงสงกรานต์หกเจ็ด สิบสาม เมษายนถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ